กูขอให้มึงชิบหาย ลงทุนอะไรก็ล่มจมขอให้โดนโกงขอให้หมดตัวเลย
คอยดูนะวันไหนที่พี่ลำบากขึ้นมาพี่ก็จะเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละและฟ้านี่แหละที่จะคอยสมน้ำหน้าพี่รอดูเลย
เพราะแกไม่มีน้ำใจ ไม่เคยช่วยเหลือใคร สวรรค์เลยลงโทษแกไง
รวยเร็วจนเร็วจริงๆเลยนะพี่ตอนแรกก็คิดว่าพี่อ่ะจะไปได้ดีกว่านี้จะได้เป็นหน้าเป็นตาแก่วงตระกูลอ่ะ
นะเพื่อนนะ แค่ช่วยฉันอีกทีนะเว้ย ฉันสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเลย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมแกถึงไม่ช่วยฉันน่ะ
แล้วเมื่อไหร่แกจะหางานทำได้สักทีวะ แกออกจากงานที่เก่ามาจะปีหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่หาเว้ยแต่มันหาไม่ได้
งั้น แกก็ทำงานอื่นสิ อย่างเช่นพวกขายของออนไลน์เดี๋ยวก็น่าสน
ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นก็หัดสิวะ คนเรียนน้อยกว่าแกก็ยังทำได้เลย
เออกูมันโง่พอใจยัง ที่มึงพูดท่านั้นท่านี้เนี่ยมึงไม่ให้ยืมก็บอกมา
ฉันไม่มี เพราะเพิ่งลงทุนทำธุรกิจไป
กูรู้ว่ามึงมีแต่มึงไม่ให้ เสียดายนะเว้ยที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีอะ ขอความช่วยเหลือแค่นี้ก็ไม่ได้ มึงมันเลว
พอฉันไม่ให้ยืมฉันก็กลายเป็นคนเลวอ่ะ ฉันหาเงินมาด้วยความยากลำบากไม่ได้หามาเพื่อให้ใครยืม ถ้าแกอยากใช้เงินแกก็ต้องหาเงินเอง ไม่ใช่รักสบายแล้วมาเบียดเบียนคนอื่นแบบนี้
ไอ้เลว คนอย่างมึงไม่มีทางได้ดีหรอกเว้ย กูขอให้มึงชิบหาย ลงทุนอะไรก็ล่มจมขอให้โดนโกงขอให้หมดตัวเลย
<laughs> ดีใจจังเลยที่พี่อยู่บ้าน ได้ข่าวว่าพี่ซื้อรถเหรอโหรวยจังเลยอ่ะฟ้าขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ไม่ต้องดูหรอกฟ้า พี่ก็ซื้อผ่อนนั่นแหละพอดีมันจำเป็นอะเอาไว้ติดต่องาน
นั่นแหละถ้าผ่อนได้ก็แสดงว่ามีรายได้ที่มั่นคง พี่การฟ้าขอยืมเงินพี่สักห้าหมื่นหน่อยสิ
จะเอาไปเที่ยวใช่ไหม แม่ของฟ้ามาเล่าให้พี่ฟัง ว่าฟ้าไม่เรียนเลยและเอาแต่เที่ยว แบบนี้ยังจะกล้ามาขอยืมเงินพี่เหรอ
พี่การใจร้ายอ่ะ คอยดูนะวันไหนที่พี่ลำบากขึ้นมาพี่ก็จะเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละและฟ้านี่แหละที่จะคอยสมน้ำหน้าพี่รอดูเลย
คุณฟาง
มีอะไร
เรื่องร้านอาหารที่เราร่วมลงทุนกันนะไปถึงไหนแล้วครับ
ร้านอาหารอะไร
ก็ ร้านของเราไง
ฉันไม่เคยร่วมลงทุนธุรกิจกับใครอย่ามามั่วนะ
เดี๋ยวคุณฟาง คุณเอาเงินผมไปแล้วห้าล้านนี่คุณจะโกงผมเหรอ
มีหลักฐานหรือเปล่าว่าฉันเอาเงินคุณมา มีสัญญาหรือเปล่า ก็ไม่มีนี่
เพราะผมเชื่อใจคุณไง
เขาถึงได้บอกกันไงว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
นี่คุณฟางคุณฟาง ข้าวกล่องไหมครับกล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยครับ ข้าวกล่องครับทำสดๆใหม่ๆเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้แกตกต่ำถึงขนาดมาขายข้าวกล่องเลยเหรอวะ แม่งเอ้ย งกกับเพื่อนดีนักสมน้ำหน้า
ถ้าไม่ซื้อก็ไปไปอย่ามาเกะกะหน้าร้าน
แกรู้อะไรไหมวะ ฉันรอวันนี้มันนานแล้ว วันที่แกล้มละลายจนหมดตูดไง
พอฉันไม่ให้แกยืมเงินใช่ไหมแกถึงมาผูกใจเจ็บแบบนี้
ใช่ เพราะแกไม่มีน้ำใจ ไม่เคยช่วยเหลือใคร สวรรค์เลยลงโทษแกไง
ฉันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสวรรค์หรอก มันเป็นเพราะตัวฉันเองนี่แหละ แต่ฉันก็ยังเชื่อว่า ชะตาชีวิตเราเรากำหนดเองได้
สมัยก่อนเซ็นสัญญาเป็นล้าน เดี๋ยวนี้ขายของแค่หลักสิบ ไอ้กระจอกเอ้ย
ก่อนจะว่าคนอื่นน่ะ ดูตัวเองก่อนเถอะ นี่แกหางานทำได้หรือยัง
มันเรื่องของกูเว้ย
ถึงฉันจะพลาด แต่ฉันจะไม่เดินทางผิดแบบแก ได้ข่าวว่าเล่นพนันอยู่นี่ ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ โจรปล้นร้อยครั้งยังเหลือบ้าน ไฟไหม้บ้านร้อยครั้งยังเหลือที่ดิน แต่ผีพนันเข้าสิงแกจะไม่เหลืออะไรเลย
แก แก
ไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา คอยดูเถอะ สักวันฉันจะลืมตาอ้าปากให้ได้อีกครั้ง
ตาย ที่เขาลือกันว่าพี่ตกต่ำนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย อุ๊ย รถก็ไม่อยู่แล้วนี่ รวยเร็วจนเร็วจริงๆเลยนะพี่ตอนแรกก็คิดว่าพี่อ่ะจะไปได้ดีกว่านี้จะได้เป็นหน้าเป็นตาแก่วงตระกูลอะ
แล้วฟ้า เป็นหน้าเป็นตาให้วงตระกูลได้หรือยัง
ฮี อีพี่กันจนแล้วยังปากดีอีกนะ สุดท้ายก็ได้มาขายข้าวกล่อง ไอ้กระจอก
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ฝีมือแบบนี้น่าจะเปิดร้านให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
กำลังเก็บเงินอยู่นะครับ
อ๋องั้นก็ขอโชคดีครับ
เฮ้ย น่าเอ็นดูอ่ะมาขายข้าวกล่อง ร้านเลิศอะไรก็ไม่มี
คุณไปซะผมไม่อยากทำร้ายผู้หญิง
ฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่หรอกก็แค่แวะมาดูอ่ะ ยังไงก็ ขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะ โอ๊ย
คุณฟาง
โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย
คุณโกงเงินผม จะให้ผมสงสารคุณ หรือว่าสมน้ำหน้าคุณดี คุณไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจะเรียกรถพยาบาลให้ ที่ผมช่วยคุณเนี่ย ไม่ได้แปลว่าผมให้อภัยคุณ แต่ผมเวทนาคุณ
ช่วยด้วย
เพราะว่าผมไม่อยากเป็นคนเลวแบบคุณ
ช่วยด้วย โอ๊ย
นี่พี่การทำข้าวกล่องเจ๊งแล้วเหรอถึงได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่อ่ะ
ขอโทษนะครับ เขียนใบสมัครงานที่ไหนล่ะครับ อ้าว ไม่เจอตั้งนาน แกตกต่ำถึงขนาดเป็นเด็กเสิร์ฟเลยเหรอวะ
เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วยังไง แล้วแกเป็นใครอ่ะถึงได้เที่ยวมาดูถูกคนอื่น พวกแกสองคนออกไปจากร้านนี้เลยนะ ร้านนี้ไม่ต้อนรับ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฟ้าพี่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟแล้วฟ้าก็เป็นลูกค้าร้านนี้ด้วย
ใช่ แกมันแค่ลูกจ้างอย่ามาทำเบ่งเว้ย
ฉันไม่ใช่ลูกจ้าง ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้
อะไรนะ
อะไรนะ ไม่เชื่อแกทำได้ไงวะแกล้มละลายไม่ใช่เหรอ
ถึงฉันจะโดนโกง แต่ฉันก็ขยันทำงานเก็บเงิน จนฉันลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง แล้วพวกแกสองคนน่ะทำได้หรือยัง
เออ ไอ้กันเพื่อนยาก แกรับฉันเข้าทำงานหน่อยสิให้ฉันไปพูดการร้านไง เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะ
นั่นสิพี่การ พี่การเป็นคนใจดีนี่นาเลี้ยงข้าวฟ้าหน่อยนะ นะ
เสียใจ และฉันขอบอกชัดๆตรงนี้เลย ตั้งใจฟังด้วย ฉันไม่คบคนไร้ประโยชน์อย่างพวกแกสองคน ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป ไป ลงมือทำงานแล้วคุณถึงจะได้เงิน อย่าหวังพึ่งคนหรือโชคชะตา ทุกอย่างต้องลงมือสร้างขึ้นมาด้วยสองมือและสมองของเราเอง
พี่ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฟ้า ฟ้าเป็นลูกค้า พี่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ
ใช่ แกมันก็แค่ลูกจ้างอย่ามาทำเบง
เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหม หนูพูดสลับใช่ไหม อืม
ไม่ได้จริงๆ ฉันจำบทไม่ได้
ทำไมทำไมแกไม่ช่วย
อ๋อมา
คุณฟ้า